สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับเช้าวันศุกร์นะทุกคน วนมาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะนะคะวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะนะคะวิเคราะห์กราฟวันศุกร์เราต้องย้อนไปดู week นิดนึงค่ะสำหรับแท่ง week ของเรานะคะ จบแท่งที่บอกว่ามีแรง sell นะคะ และกราฟทองนั้นมาที่ area แนวต้านของ week นะทุกคนเนื่องจากกราฟทองอย่างที่ชี้แล้วชี้เล่านะคะตรงนี้คือแนวรับ week ค่ะนะคะกราฟทองลงไปแต่แนวรับ week ค่ะไม่สามารถลงต่อได้นะคะดันราคาขึ้นมาที่ต้าน week อีกครั้งหนึ่งแล้วต้าน week จะตอบว่ายังไงต้าน week จะไปต่อได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดใน เอช สี่ ค่ะสำหรับ เอช สี่ นั้นนะคะต้องบอกว่าตรงนี้มีลักษณะเบรกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เป็นลักษณะของต้าน week และตรงนี้เป็นต้าน เอช สี่ นะคะ ราคาที่กราฟแตะโซนนี้แหละค่ะเป็นต้าน เอช สี่ นะคะ ดังนั้นนะคะถ้าต้านนี้ไปต่อได้น้องก็จะไปนะคะอยู่ที่ว่าเขาเลือกฝั่งไหนกราฟมีสองทางขึ้นกับลง กราฟมีสองทางค่ะทุกคนขึ้นกับลงค่ะอยู่ที่ว่าถ้าขึ้นไม่ได้ก็ลงแค่นั้นแหละค่ะนะคะแต่เราต้องหาจุด buy และ sell ปะไปดู เอช หนึ่ง กันแผนการเทรดของเราวันนี้บอกแล้วว่าตรงนี้คือต้านนะ บอกแล้วอีกครั้งหนึ่งว่าตรงนี้คือต้านนะคะ ก็มีการย่อลงไปอยู่ค่ะ แต่ว่ากราฟก็ยังมีการดันราคาขึ้นมา ก็อยู่ที่ว่า day จะจบอะไรนะคะ day จะเลือกจบเขียวหรือว่า day จะจบแดงนะคะ ดังนั้นก็แพมจะวางหาจุดเข้า buy นะคะ ตรงนี้คือจุดเข้า buy ทอง ของวันนี้ในส่วนของโซนรับนะคะ ถ้ามาที่นี่ยังไงก็ได้กำไร นะคะ ฮะโค้ชอย่างนั้นเลยเหรอจริงนะคะอยู่ที่ว่าคุณรอไหมอะเขาจะมาประเด็นอยู่ที่ว่าเขาจะมาไหมและคุณจะรอเขามาไหมนะคะเพราะว่าถ้าเขาขึ้นแม่เขาก็หันหัวลงมานะคะ ดังนั้นโค้ชแล้วเรา sell ได้ไหมก็ตอนนี้มันมันยังไม่ได้บอกว่าจะลงเลยนะ มันก็ยังจะดันขึ้นไปอีกนะคะราคาต้านนะคะราคา สิบเจ็ดนะคะขออภัยหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะคะโซนต้านต่อไป ถ้าขึ้นไม่ได้ตรงนี้จะลงนะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นต่อได้เหรอคะ ไปต่อค่ะนะคะ สองพัน รออยู่นะคะ ราคา หนึ่งเก้าเก้าห้า และราคา สองพันสี่ร้อย นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นต้านตรงนี้น่าจะย่ออยู่ ย่อมากอยู่นะคะ ตรงนี้นะ ก็ดูที่ว่ากราฟจะบอกว่าอะไรสำหรับโค้ชแพมค่ะ วันนี้รอเข้าตลาด นะคะยุโรปและอเมริกาค่ะ อยู่ที่ไหนหาที่ buy และที่ sell ได้หมดนะคะสำหรับโค้ชแพมเป็นคนที่อ่านกราฟได้ทุก time frame นะคะ เราดูว่ากราฟอยู่ทรงไหน รูปแบบกราฟคืออะไร แล้วหาจุดเข้าทำกำไรแค่นั้นค่ะโค้ชแพมไม่หมายว่าไม่ไม่ได้จุดที่ดีที่สุดไม่ได้ราคาไส้ day ได้ราคาไส้ day แล้วไม่ถือนะคะได้ราคาไส้ day ฟ้าแล้วออก แล้วก็ไม่ถือไม่เป็นไรค่ะไม่สนใจไม่ซีเรียสไม่หมายนะคะ รอกราฟชัดๆแล้วจัดเข้าทำกำไรอันนี้ดีที่สุดนะคะรอกราฟชัดๆแล้วจัดเข้าทำกำไรก็จะได้กำไรทุกครั้ง แต่ถ้ากราฟไม่ชัดลังเลสงสัยออกมานั่งชมสวยๆหล่อๆก่อนนะคะ นะคะสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์โค้ชแพมนะคะสไตล์เทรดการเทรดโค้ชแพมคือนะคะโค้ชแพมจะรอชัดแล้วจับเขาทำกำไร ถ้าไม่ชัวร์ไม่ชัดจะออกมานั่งชม และก็ถ้าลังเลสงสัยจะเอาตัวรอดก่อน แล้วก็นะคะจะไหวตัวก่อนแล้วค่อยกลับเข้าทำกำไรในตลาด สมมติว่ายุโรปไม่ชัดรออเมริกาชัดๆแล้วโค้ชแพมก็หาจุดเข้าทำกำไรชัดๆเช่นกัน ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์นะคะ ต้องบอกว่าที่นี่มาหากำไรนะคะ ไม่ได้มาหาแมมมอส no ไม่ใช่แมมมอสแนวมอนแนวมอนนะคะแนวมอนหรือว่ามาหาเงินไม่ได้มาหาจุดที่ดีที่สุดโค้ชแพม confirm อีกครั้งว่าโค้ชแพมมาหาเงินไม่ได้มาหาจุดที่ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะได้ราคา สิบเก้า นะคะ หนึ่งเก้าสามเจ็ด แล้วกราฟวิ่งมาที่ราคา สิบเก้า นะคะเอ่อเอ่อหกหก ก็ตามแต่นะคะ ไม่สนใจไม่เป็นไร เพราะยังไงกราฟก็ลงไปรับโค้ชแพมที่ราคา หนึ่งเก้าสองสี่ อยู่ดีนะคะ เห็นไหมคะ ดังนั้นนะคะสำหรับโค้ชแพมแล้วไม่ได้มาหาจุดที่ดีที่สุดค่ะ มาเข้าทำกำไรได้กำไรเก็บได้กำไรเก็บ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 นะคะเก็บทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะและเก็บทุกวันตลอดชีวิตนะคะนี่คือวิธีคิดของโค้ชแพมที่เข้าตลาด Forex นะคะสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยโค้ชรู้งี้นะ ถ้าถือตั้งแต่ราคา หนึ่งเก้าสามเจ็ด แล้วรอให้ หกหก นะ หนูรวยมากเลยค่ะโค้ชฮัลโหลทุกคนบางครั้งมันไม่เป็นแบบนี้บางครั้งมันตีลังกาลงม้วนอุบฮุบแล้วเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะว่านั่งบ่นตัวเองรู้งี้เก็บนะไม่เอานะคะโค้ชแพมไม่ใช่สายนั่งบ่นนะคะเสียเวลาบ่นคนรวยไม่บ่นคนสำเร็จไม่บ่นรู้เรียนรู้นะคะเขาทำกำไรเรียนรู้เขาทำกำไรเรียนรู้เขาทำกำไรฝึกฝนให้ตัวเองเก่งมากขึ้นให้ตัวเองแม่นยำมากขึ้นให้ตัวเองถือทนกำไรได้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องฝึกในตลาด Forex นะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดของกราฟทองวันนี้ค่ะส่วนหน้างานไปว่ากันอีกทีนะคะสำหรับ วี ไอ พี หน้างานไปว่ากันอีกทีสำหรับ วี ไอ พี ว่ากราฟจะขึ้นจะลงนะจุด buy และจุด sell ตรงไหนอย่าลืมนะคะขานไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะแนวต้านแรกอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถ้าต้านนี้ขึ้นต่อไม่ได้ตลาดบอกว่าไงเราจะเล่นตามนะคะและก็ถ้าไปต่อจะไปที่ต่อราคา หนึ่งเก้าเก้าห้า และ สองศูนย์ศูนย์สี่ จ้านี่คือแผนการเทรดของวันนี้วันศุกร์นะคะวันศุกร์จะเป็นวันหนึ่งที่ค่อนข้างผันผวนนะคะดูดีๆนะคะเนื่องจาก week มีแรง sell ต้องเช็คกราฟดีๆนะคะแล้วก็รอตลาดนะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชแพมส่งเข้าไปแผนการเทรดวันนี้วันศุกร์นะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเป็นเศรษฐี Forex กันทุกๆคนสวัสดีค่ะ